ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะแนะนำถึงวิธีการใช้งานที่เรียกว่าเป็นรูปแบบของการนำเอา Microsoft Office 365 มาใช้งาน แต่เราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยเราใช้ license เป็นแบบไหนกันแน่นะครับ ผมก็จะขออนุญาตมาดูวิธีการเช็ค ครับ license นิดนึงว่า เราจะใช้อันไหนกันแน่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดให้ดูก่อนว่าตัว Microsoft นะครับ เราก็เปิดมาเป็นแบบ Office 365 ตัวนี้เนาะ คราวนี้ผมจะมาเช็คดูว่า ใน Office 365 เนี่ยเราใช้ license อะไรนะครับ เราก็เช็คง่ายๆนะครับ office.com นะครับ อาจารย์พิมพ์คำว่า office.com ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นอาจารย์จะเห็นมุมด้านนี้นะครับว่า มันก็จะมี Account เราอยู่เนี่ยนะครับ เราก็เข้าไป View นะครับ View ตรงนี้ดูนะครับ View Account ดู นะครับ เพื่อจะดูว่า ไอ้ตัว Office 365 เนี่ยเรามี license เป็นแบบไหนบ้าง ในหน้าจอก็จะปรากฏในส่วนของเมนูด้านซ้ายนะครับ เรื่องของเครื่องมือต่างๆ ลองเซตได้เลยนะครับ อันนี้ดูที่ตัวผมเองก่อนว่าผมใช้ไอ้ตัว license แบบไหนดีนะครับ แจ้งทาง อาจารย์ทุกท่านนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือว่าเราปรับให้อาจารย์ไปเป็น A3 นะครับ A3 สำหรับท่านที่เข้า training กับหลักสูตร Microsoft Teams สำหรับการเรียนการสอนทั้งรุ่น 1 รุ่น 2 อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการอบรมเพิ่มเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะแจก license ในเดือนกันยายนอีกทีหนึ่งครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า license ที่มีอยู่เนี่ยเรามีจำกัดแล้วก็มูลค่าในการจัดหาเนี่ยค่อนข้างจะมีราคา เราก็เลยอยากให้ทางอาจารย์ที่เข้าอบรมแล้วก็ใช้งานได้เนี่ยก็ลองใช้งานดูก่อน นะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะมันใช้ได้คล้ายๆกันเหมือนกันเพียงแต่ว่า option บาง option เนี่ยมันอาจจะมีลักษณะที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วเช่นดาวน์โหลดลงในเครื่องที่เล่น แบบตอน เขาเรียกอะไรอะออฟไลน์นะครับไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโหลดลงในแล็ปท็อปก็อยากจะใช้งานได้ ตัวนี้ทำได้ใน A3 เลยนะครับ แต่สำหรับ A1 นะครับ ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าอาจารย์ที่ใช้ A1 Faculty เนี่ยก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมแต่เป็นการใช้งานออนไลน์นะครับ ทุกอย่างอยู่ในระบบคลาวด์หมดเลยนะครับ โอเค คราวนี้เราจะเข้ามาดูตัว subscription นะครับ ตัวนี้ครับ อาจารย์เข้าไปดูใน subscription ตัวนี้ พอคลิกเข้าไปดูปุ๊บนะครับ มันก็จะมีหน้าจอคล้ายๆเดิมขึ้นมาเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเข้าไปเจาะลึกเฉพาะตัว my account นะครับ ตัวนี้ใน my account ตัวนี้ นะครับ เข้าไปดู มันก็จะมีทั้งตัว my account เองจริงตอนนี้เราจะติดตั้ง Office เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ ก็ติดตั้งได้ เห็นไหมมันบอกว่าได้ 5 PC หรือ Mac ก็ได้หรือ 5 แท็บเล็ตก็ได้ โอ้เพียบอะเนี่ย5อุปกรณ์อาจารย์ใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ บางคนอาจจะบอกว่าขอ view subscription ตัวนี้เลยก็ได้อะไรเงี้ยครับตรงนี้นะครับ ขอดูซิว่าเราใช้อะไรอยู่ปุ๊บมันก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ของอาจารย์เป็นแบบอะไร แล้วก็ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับ เพียบเลยความสามารถ for education ต้องบอกว่าใช้ได้เยอะมากนะครับสำหรับการใช้ Office 365 แบบ A3 อาจารย์ตรวจสอบได้นะครับ คราวนี้ ผลดีอะไรบ้างที่มหาวิทยาลัยจัดหา A3 มาให้ปุ๊บเนี่ยมันจะตอนนี้เราก็ทยอยอัปเกรดให้นักศึกษาจากเดิมเป็น A1 ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น A3 for education นะครับ คราวนี้เรามาดู A3 for education ผมจะให้ดูว่าถ้าเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนโรงเรียนสาธิตอะไรต่างๆ นานาเนี่ยครับ หน้าตาก็จะเป็นไง อันนี้อาจารย์ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะเข้าไปเช็คดูก็ไปที่ตัว Account แล้วก็ View Account ตัวนี้นะครับ คลิกที่ไอคอนของตัวเองแล้วก็ View Account ดูนะครับ พอ View Account ดูปุ๊บนะครับ ก็เข้ามาที่ไอตัวเมนู Subscription ตัวนี้นะครับ เพื่อดูรายละเอียดนะครับ มันก็จะบอกเลยว่าอ้าวตอนนี้อยู่ที่เป็นแบบ A3 นะอะไรครับ for faculty นะครับ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ไม่รู้จะกดตรงไหนก็กดตัวนี้ได้นะครับในตัว subscription ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ก็สามารถจะแสดงลักษณะได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าถ้าเป็นนักศึกษาแรก ๆ หรือนักเรียนโรงเรียนสาธิตทำไงนะครับ เดี๋ยวผม sign out ก่อน นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างด้วยการเข้าไปดูของ นักเรียนโรงเรียนสาธิตนะครับ ดูซิว่าเขาจะยังไงบ้าง เข้าไปที่ office.com เหมือนเดิมนะครับ office.com นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้อง sign out ก่อน นะครับยังจำอันเดิม นะครับ เดี๋ยวต้องทำการ sign out ก่อนนะครับ ถ้าเป็นเดี๋ยวเราขอเช็คดูก่อน โอเคมาละนะครับ ผมก็เข้าไป switch to different user เพราะว่าจะใช้ account ใหม่ใช่ไหมครับ ชิระ ลองดูของนักเรียนนะครับ ถ้าเข้าไปเป็นของนักเรียนนะครับ จะเป็นยังไง จะเช็คได้ไหมนะครับ ก็เช็คได้เหมือนเดิมปกติ อาจารย์ก็เช็คได้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ เซฟนิดนึง เข้าไปคลิกนะครับ คลิกตรงไอคอนตัวนี้นะครับ ไอคอนตัวนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ view account นะครับ view account ปุ๊บจำได้ไหมครับ แล้วก็เข้ามาดูในส่วนของ subscription ใช่ไหมครับ พอเข้าไปใน subscription ปุ๊บมันก็ขึ้นรูปแบบรายการเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวที่เราเข้าไปคลิกดูตัวนี้ครับ subscription หรืออาจารย์อาจจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ view subscription ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาจะไม่มี option ในการลงอุปกรณ์เลย เพราะเขาใช้ได้อุปกรณ์อะไรก็ได้ เพราะว่าแต่มันเป็นออนไลน์นะครับ ใช้แบบออฟไลน์ไม่ได้นะครับ subscription ปุ๊บนะครับ นี่นะครับ เข้าไปปุ๊บ มันก็จะดูเลยว่า ตอนนี้เขาเป็นแบบ A1 นะครับ Office 365 A1 for student นะครับ เมื่อตอนนี้คือเรากำลังทยอยปรับให้เขา ถ้าปรับปุ๊บมันก็จะเป็น A3 for student นะครับ ต่างกันใช้งานทุกอย่างได้เหมือนกับเราเลย แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็น A3 ก็เขาโหลดลงในเครื่องได้ นักเรียนก็โหลดลงในเครื่องได้ 5 เครื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับ ยังไงฝากให้ทางท่านอาจารย์นะครับ ถ้าอยากดูคลิปแบบนี้บ่อยๆ ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย ผมจะได้แบบอัปเดตในตัวของ นะครับ คลิปที่น่าใช้ให้อาจารย์ได้ทราบมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้แค่นี้นะครับอาจารย์อย่าลืมอาจารย์จะต้อง sign out ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเราทิ้งเครื่องไว้นะครับสำหรับบางท่านถ้าไปสอนในห้องเรียนห้องสอนเนี่ยนักเรียนเนี่ยสามารถจะใช้งานออนไลน์ได้เลยไม่จำเป็นต้องโหลดนะครับเขาก็ใช้ A3 for Student เนี่ยก็ใช้งานออนไลน์ได้เหมือนเดิม Microsoft Teams ได้ Office อะไรได้นะครับ แต่ถ้าเขามีเครื่องส่วนตัวเขาก็จะโหลดลงในเครื่องส่วนตัวเขาได้เช่นเดียวกันนะครับผม นั้นก็วันนี้ก็ขออนุญาตไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ